สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer ครับ วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับ โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายขออภัยจริงๆนะ โอ้โห สมเลยนะครับสองสามวันที่ผ่านมานี้ผมนี้นอนสมเลย อะ ตอนนี้อยู่เกาะไหนเนี่ย เพื่อนๆจำได้ไหมเออนะครับ พัดมาอิตเลตนะครับ ไปดูก่อนนะครับ Book of Monster นะครับ พัดมาอิเซตครับ ตอนนี้ common สิบสามทับสิบนะนะครับ ไม่มีอะไรดูสิ จุ่มน้องก็ได้แต่น้องมังกรวิญญาณกับน้องในบุญล้อมนะ ครับน้องชุดดำน้ำมานะครับ ได้น้องมิกกินกลับมานะครับ อู้สองแสนสองหมื่นห้าพัน เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ได้กระสือไปอีกหนึ่งนะครับ นี่เพียบพับเลยดู <laughs> อ้ามาลุ้นนี่กว่า มาต้อไข่กบดูดีกว่านะครับ ไข่มีฟนะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ซอกเหรอ นะครับ น้อง น้องหมาจิ้งจอกนะครับ เออ กับน้องมังกรวิญญาณ น้องซอกเราได้มาแล้วสิ ตอนนี้เรายังขาดอยู่อีกสามอ่ะนะครับ นี่ เออ มันจะได้ไหมล่ะ อันนี้สามพันเพชรนะครับ อู้ น้องบาเลตนะ บาเลตสามพันเหมือนกันนะครับ สำหรับเกาะพัดมา อืม เดี๋ยวนี้จุ่ม ติดยากเหมือนกันนะ เออ อันนี้เยอะนะ อืม อัพไปสองพันคิดสั้นม่วง มันก็ต้องลองดูนั่นแหละว่าจะติดอะไรนะ ยี่สิบชั่วโมงเองเหรอ อ่ะ มีลุ้น ถือว่ามีลุ้นแล้วกันนะครับ ก็ต้องจุ่มไปเรื่อยๆนะสำหรับเกาะพัสมาอิเลตนะครับ แต่วันนี้เรามีภารกิจไม่ได้รับเกาะนี้อยู่แล้วนะ อ่ะ ย้ายเกาะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ฝั่งมิลเลอร์นะครับ นี่ก็จะมีนะครับ เกาะมืองอกนะ มีอยู่สามมือ นี่มีพัสมานะครับ มีเม็ด นะครับ เม็ดก็จะเป็นอันนี้นะครับ เราก็จะมีชาโดว์อ่ะไป วันนี้เราไปเกาะเม็ดดีกว่านะ เกาะมือหุ่นยนต์นะครับ วับเข้าไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับ เกาะเม็ดอีเลตนะครับ เอ่อ common สิบสาม ได้มาห้า นะครับ ได้น้องนะสมองนะ ได้น้องเลื่อยมา เวนชุนนะครับ เวนชุน ในบุญล้อมนะครับ นี่ ได้ดากองนะ น้องฉาบนะครับ นะครับแล้วก็ตัวน้องอังเลอร์ น้องอังเลอร์นี่เป็นตัวตั้งต้นเอ้ยนี่เวนชุนใช่ไหมเวนชุนตั้งต้นสินะครับ อ่ะวันนี้เรามีภารกิจรับน้องที่เกาะเม็ดนี่แหละมารับก่อนแล้วเราจะได้จุ่มต่อนะ อ่ะดูไข่ ลักษณะไข่เป็นไข่ตะปุ่มตะป่ำสีส้มนะครับตรงกลางมีคาดคาดสีดำๆนะ ลักษณะ โอ้โหเหมือนไข่กบไป เฮิบเข้าไป ก็ยังไม่แตก มาดิ น้อง Yooreek นะครับ เป็นสาม element นะครับ ได้มาสองตัวเลย เป็น common ที่หกนะครับของเกาะ Mech Islet นะครับ ไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงอ่า สองแสน เอ็กซ์ พี แล้วก็มีความชอบกับน้องสมองมาด้วยนะ น้อง Yooreek นะครับ อ่ะมาดู เราได้ตัวของสอง element มานะ อ๋อได้เนมบุลล้อมมาอีกสองตัว อืม ผม อันนี้จะเป็นนะครับตัว ขนาดนะครับเลเวลหนึ่งนะ นี่ ปอนขนมเป็นเลเวลสี่ ดูขนาดตัวใหญ่ๆสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ น้อง Yooreek นะ โอ้หลองใหญ่โอ้ตัวเบลอเลย ใจอยู่ จุ่มใครดีล่ะตอนนี้ไปจุ่ม เราได้มาสองเราก็จุ่มสักหนึ่งนะสำหรับน้องตัวนี้อันนี้ก็ นี่แยกเลเวลไว้นะครับเราจะได้จำได้นะว่าตัวไหนนะครับ เอาเลเวลหนึ่งจุ่มแล้วกันนะหกพันคริสตัลม่วงนะครับ มาลุ้นวันกันว่าถ้าวันเยอะๆก็น่าจะได้ของดีเฮ้ยหนึ่งวันหกชั่วโมง ก็น่าจะมีโอกาสติดสอง element นะนะครับอันนี้เออสาม อ่ะ โอกาสติดสองสอง element ขอขออภัยนะครับ มีสอง element มีอันนี้อยู่นะครับ ตัวเบโลฟิตนะครับ น้องตีเตอร์ตูเตอร์ นี่ น้องอารักกุเลเล่นะครับ มีโอกาสติดอยู่นะผมว่านะ สำหรับน้องสอง element นะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะ ขออนุญาต โอ้แน่น ต้องดูขยับ ด้านหลังออกได้หรือเปล่านะ โอ้ยขยับออกนี่ อ้าไม่ได้นะ ว้าย พอขยับออกแล้วหมดรักก็เลยอ่ะ แล้วตัวพื้นที่ก็แคบแคบ อ่ากลับมารักกันแล้ว หน่อยเดียวเองนะเนี่ยหน่อยเดียวเอง นี่นะอ่าเนี่ยขยับมาได้หน่อย ได้แค่ตรงนี้นะ นะครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูข้อมูลน้อง Yooreek นะครับเกาะเมดิเดตสักนิดหนึ่งนะเฮ้ย นี่ก็ทำเสียงใหญ่เลยนะ ชอบอะไรโอ้เขาชอบน้องสมองนะครับน้องเดบลอฟนะ แล้วก็ นี่ตัวนะน้องแกซุกนะครับ ราคาขายห้าร้อยคริสตัลม่วงเองนะนะครับเป็นคลาสอิตาเลียนะครับ อ๋อมีคอมเมนต์มาถามนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมใช้ชื่อในเกมว่า UTG นะครับแล้วก็มี friend code อยู่ด้านบนนี้นะ เอ่อคนที่เพื่อนเต็มเนี่ยเรา add มาเนี่ยรับ add ไม่ได้นะเพื่อนคุณเต็มนะครับเพื่อนผมนั้นน้อยอยู่ ตอนแรกผมคิดว่าทำไมมันรับไม่ได้มันต้องเต็มสองร้อยอ่ะอันนี้คนนี้เขาน่าจะเต็มสองร้อยไปแล้ว นะครับรับไม่ได้นะครับ ไปจุดไฟให้เขากัน <laughs> ไปดูสิเขามีอันไหนน่าจุดมั่งเกาะมิลเลอร์เหรออืมเกาะให้เกาะมิลเลอร์แล้วกันนะ อ่ะไปเกาะเอิร์ธ วันนี้ไป จุดไฟให้สักหน่อยนะครับ โอ้เสาไฟเพียบ เพียบพับไปหมดนะ เอ่อ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆ add เข้ามานะครับ หลังจากที่ นะครับ ได้ทำคลิป ลงไปนะ เกาะไลน์ไหมสวยๆหน่อย โอ้ คะแนน star power หกหมื่นเก้า มาดู ได้ตัวเบลเลอร์เลย จุดไฟก่อน ดูดิ ตัวเบลเลอร์เลยโอ้แต่เขาจัดพื้นสวยนะ ดูสิ ทำพื้นนะครับ ตัวใหญ่นี่เป็นแลนะ ดู กดไม่ได้นะครับ หมดละ คุณ บี ดี ดี นะครับ เกิดคนสุดท้าย ป้ายไปแพนคุณ บี ดี ดี ยังเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะ บางคนก็เล่นบางคนก็ไม่ได้เล่นนะไม่เป็นไรนะ แวะโอ้เต็มเลยนะก็ตัวเบลเลอร์เธอเหมือนเดิมนะครับ อ่ะไป เวิร์กช็อปกับพาร์ทมาอิตาเลียนะครับ อิตาเลียเวิร์กช็อป อิตาเลียเวิร์กช็อปเหรอ เดี๋ยวเราไปดูแวะแวะแวะไปดูหน่อยไหม โอ้โหเขาซูม <laughs> สวยใช่ไหม เหมือนไอ้ตัวนี้เลยอะจูราสสิกพาร์คไอ้ตัวกิ้งก่าแผงคอน่ะ ผมขอไปดูตัวของเกาะอิตาเลียสักครู่นะครับ อิตาเลียเวิร์กช็อปใช่ไหมเมื่อกี้นี้ มันขึ้นอิตาเลียแต่ไม่รู้อิตาเลียไหนแต่ผมว่าน่าจะเป็นอิตาเลียเวิร์กช็อปนะ อันนี้ก็ยังนะครับ ต้อง วันหนึ่งก็ต้องบีบน้องไปเรื่อยๆล่ะนะครับเอาให้ตัวของตัวมีฟเนี่ย พอก่อนนะครับก่อนที่ก่อนที่เราจะเอาไปผสมขึ้นนะ ตอนนี้ยังขาดอยู่เยอะเนี่ย ยังขาดอยู่สำหรับ สี่ element นะครับ เพนทุมบ้า เนี่ย เป็นสี่ element เลยแล้วก็อันนี้เป็นห้านะครับ เนี่ย ตัวแรนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะต้องเดี๋ยวต้องเก็บ common ให้ครบก่อนนะครับตอนนี้ก็พยายามผสมอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ สงสัยเกมค้าง <laughs> เมื่อกี้เก็บไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ ที่เราที่เรามานี้เราจะมาดูใช่ไหมอ่ะ ไม่มีขายนะ มีแค่ให้เราผสมนะครับ ไม่มีขายอันนี้อันนี้เกมค้างนะ เมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วผมจำได้ อ่ะกลับไป เพราะเกมค้างไปซะแล้ว <laughs> นะอันนี้เกม อันนี้เกมค้างนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ภารกิจรับน้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้น้อง Yooreek มานะ น้อง Yooreek นะครับสาม element ที่เกาะ Mech Islet นะครับ UTriedGamer นะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ฟังเสียงสักหน่อยก่อน ก่อนไป เป็นเสียงร้อง ตอนที่ยังไม่โผล่หัวเขียวๆออกมาก็จะเสียงแบบอู้ๆหน่อยนะ เห็นไหม จะอู้ๆหน่อย ลองว่าอะไร อีกสักรอบสิ เราเล็บไม่ตัดเลยดู เวลาอ้าปากแล้วปากเขาจะสั่นๆนะครับ เอา แตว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  มันไม่ออกแตวอ่ะ เงาเงาเงา ออกเงาเงาไหม อีกสักรอบสิหัวเขียวโผล่มาหน่อยเลย ออกเป็น วอแหวน แวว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  นี่เป็นแบบมีวอแหวนแล้วก็มียอยักษ์อะเงียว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  เออเสียงน่ารักดี